นายแพทย์สมรสพงษ์ละไม แพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า PM 2.5 ทำให้เป็นอัมพาต สมองเสื่อม เลอะเลือน คิดช้า หงุดหงิดง่าย พัฒนาการช้า ออทิสติก มะเร็ง หัวใจขาดเลือด ช่วงนี้ฟื้นฟูคนไข้กลุ่มนี้เยอะขึ้นชัดเจน แม้จะมีนวัตกรรมที่ดีขึ้น เช่นการกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็ก TMS หุ่นยนต์ เทคนิคการฟื้นฟูใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงพยากรณ์โรคให้ดีขึ้นได้ เปลี่ยน Golden Period จาก 6-12 เดือน เป็น 3-8 ปีได้ แต่ไม่เป็นดีกว่าครับ ทรมานมาก กว่าจะฟื้นได้ต้องใช้เวลานาน และอาจไม่เหมือนเดิม #เมืองไทยแค่หายใจก็พิการ นอกจากนี้นายแพทย์สมรสยังย้ำด้วยว่า PM 2.5 ทำให้เกิดการอักเสบในเส้นเลือดทั่วร่างกาย เกล็ดเลือดแข็งตัว เปลี่ยนแปลงพันธุกรรม ทำให้เซลล์ประสาทอักเสบ